ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับวันนี้เป็น วันอังคารที่สิบหก กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็อยู่กันถนนเส้นหลังบิ๊กซีนะครับมาซื้อเหล็กแหนบกับอีติเมะนะครับ เนื่องจากว่าแหนบรถดัมหักครับ ดัมปิกอัพครับ ที่นี่เขาขายเป็นเหล็กมือสองนะครับ แหนบมือสองช่างโลนะครับเราก็มาซื้อกันอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อไปทำรถดัมครับ ซื้อเหล็ก ไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วครับ ได้ไหมพี่ติ๋ม
ไม่ได้มันใช่มันไม่มีเดี๋ยวมันสั่งหมดแล้วก็เอาไอ้ตรงเนี้ย
เนี่ย มือสองครับ ยังไม่ได้วัดรถดำเอยรถ
ไม่ใช่ไม่ไอ้ตัวเนี้ยวันมันใช่ปัญหาแล้วไอ้ไอ้ที่จะมาเอามันจะมีที่ว่ามาให้ยาวๆเป็นไงทิศเป็นไงบ้าง
ของรถมาด้วย
ฮะแนบฮะแข็งแข็งแรงดีไหมตอนนั้น เออจะมาใช้รถด้ามเนี่ยวันนั้นมาเอาไปแล้วแต่ว่าพอดีมันหักอีก
ถอนหนวดเลย
ฮะ
ถอนหนวดยังไง
ไม่ไม่ถอนไม่ได้ถอน
ไม่ใช่ไหนป่ะ
ไม่มีเดี๋ยวมันสั่นก็เอาไปแล้วก็แล้วพอดีแหม่วันนั้นเราซื้อไปสองสองอันแล้ว
ไม่มีครับ ไม่มีของครับ นี่ครับ ของเยอะนะครับที่นี่เป็นเหล็กมือสองนะครับอยู่หลังบิ๊กซีนะครับหลังบิ๊กซีระยองเส้นเกาะพรวดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นของมือสองพวกเหล็กมือสอง ทั้งหลายเหล็กแหนบแหนบรถอะไรเงี้ยครับแต่มาดูแล้วไม่มีครับหมดครับน่าจะมีคนมาซื้อไปหมด ครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็หนึ่งพัน สามร้อยห้าคนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ เนี่ยก็สรุปไม่มีนะครับก็เดี๋ยวก็กลับครับไปวางแผนกันใหม่ครับ โอเคครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ